เรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับคนที่ชอบเดินทางโดยเครื่องบิน เมื่อล่าสุดนักแสดงหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ได้ออกมาโพสต์แชร์ประสบการณ์สุดเซ็ง หลังเจ้าตัวถูกขโมยโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งซื้อมาได้แค่วันเดียวบนเครื่องบิน เหลือไว้เพียงกล่องเปล่าๆให้ดูต่างหน้า โดยมิวได้ออกมาโพสต์แชร์เรื่องราวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า รูปแรกคือรูป iPhone 17 Pro Max ที่เพิ่งถอยมาใหม่ เป็นรูปเดียวที่ถ่ายไว้ด้วยความจะมาไหว้พระใหญ่นองปิงที่ฮ่องกง เลยกะว่าจะเอามาเปิดที่หน้าพระใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล รูปสุดท้ายคือกล่องเปล่า หลังจากโดนขโมยบนเครื่องบิน TG 600 กรุงเทพฮ่องกง น้องอยู่กับผมเพียงแค่หนึ่งคืนเท่านั้น ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใครเลยจริงๆครับ ระมัดระวังของบนเครื่องบินกันด้วยนะครับทุกคน ทางนี้เจ้าตัวยังฝากเตือนแฟนๆ และผู้ที่ต้องเดินทางว่า ไม่อยากให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นกับใคร และให้ทุกคนระมัดระวังของมีค่าเวลาขึ้นเครื่องบินด้วย หลังจากหนุ่มมิวโพสต์เรื่องราวดังกล่าวไป ก็มีเพื่อนๆศิลปินและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นใจกับหนุ่มมิวอีกด้วย